นะคะที่เดินภายในห้างเทสโก้โลตัสแห่งนี้เลย วันหยุดสบายๆวันอาทิตย์วันนี้เลยนะคะ และในส่วนของบูธ For Share ของเรานะคะ ตอนนี้มีกิจกรรมดีๆให้แก่คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่เดินช้อปปิ้งภายในห้างเทสโก้โลตัสวันอาทิตย์สบายๆวันแห่งครอบครัวในวันนี้นะคะ และสำหรับบูธ For Share วันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ได้ยินเสียงในส่วนของประชาสัมพันธ์เลยนะคะ เดินตรงมาที่บูธของเราก่อนได้เลยนะคะ ไม่ว่านะคะคุณลูกค้านะคะจะใช้นะคะในส่วนของอุปกรณ์โทรศัพท์รุ่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สี่ สี่ เอส ห้า ห้า เอส หก หก Plus Samsung Nokia Lenovo นะคะ หรือว่าจะเป็น Oppo รวมไปถึงในส่วนของระบบ Android ก็ดีหรือสมาร์ทโฟนก็ดีนะคะ วันนี้นะคะเรามีนะคะในส่วนของอุปกรณ์โทรศัพท์เลยนะคะ ที่ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วในรอบนี้นะคะ และในตอนนี้สำหรับช่วงนาทีทองเลยนะคะสำหรับสายชาร์จแบตเตอรี่มือถือเลยนะคะ ของเราของ Booth for Share ของเรานะคะ รวดเร็วมากในการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของนะคะ โหลดเข้าในส่วนของ Office เป็น Data ใหม่เลย สองจุดศูนย์ เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วโหลดทั้งในคอมพิวเตอร์บ้านและคอมพิวเตอร์ออฟฟิศกันเลยนะคะ ในช่วงนี้เลย หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้านะคะ หรือว่าจะมองหาในส่วนของหูฟังโทรศัพท์ก็ดีนะคะ ตอนนี้นะคะเราทำการจัดรายการอยู่นะคะ เป็น Small Talk ในตัวรับฟังเพลงบลูทูธหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ และสิ่งสำคัญก็คือในส่วนของ ไม้เชลฟี่เลยนะคะ ตอนนี้จัดรายการอยู่ช่วงนาทีทอง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นมี สาม สีให้คุณลูกค้าเลือกเลย สนใจแวะมาเข้าชมกันได้เลยนะคะ และในช่วงนาทีทองนาทีนี้นะคะ สองมือล้วงกระเป๋าแล้วหยิบโทรศัพท์ของคุณลูกค้าขึ้นมา เดินมาที่บูธโฟร์แชร์ของเรานะคะ และจะรู้ว่าในส่วนของอุปกรณ์โทรศัพท์ของทางโฟร์แชร์นั้นดีอย่างไรค่ะ และพบกันรอบต่อไปในอีกรอบต่อๆไปเลยนะคะ และวันนี้ช่วงนี้